สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมแม่สายอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาห่อของขวัญนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรก็รอชมกันเลยนะคะ นี่นะคะของคนอื่นนะคะ มาห่อเยอะมากเลยนี่ ตอนนี้มาซื้อของที่แมคโครนะคะ เรานั่งรถอะไรมาเอ่ย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยให้ดูไปถึงก่อน <laughs> นี่นะคะรถอะไรอ่ะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่ <laughs> แทม
ตรงไหนอ่ะ
นี่นะคะรถคันนี้นั่งรถคันนี้มา <laughs> น่ารักมากเลย
Store.
เนี่ย
Keep a distance of at least 1 meter away from others while in store. Wear face mask at all times. For customer who does not wear mask, will be asked to wait.
มาซื้อ ของ
Wear gloves at least 15 times when handling.
นี่นะคะซื้อของเรียบร้อยแล้วจะกลับแล้วนะคะ ซื้อของเยอะจังเลย ถึงไฟแรงนะคะ นี่ <laughs> ว้าว จอดไฟแรง ขับรถไปเรื่อยๆ ถึงแล้วจะถึงแล้ว มาถึงแล้วนี่นะคะมากินข้าวก่อน นี่ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะคะ เลย แมคโครมานิดนึงนะคะสี่แยกแมคโครแล้วก็มาตรงนี้ก็มันจะมีร้านตรงนี้นะคะ นี่นะคะคนทอดเฟรนช์ฟรายพี่เวทค่ะ
ครับผม
<laughs> นี่เฟรนช์ฟรายที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องครัว นี่ไอที่ทอดเสร็จแล้วน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทอดเต้าหู้นะคะเดี๋ยวรอพี่เบสเขาทอดเฟรนช์ฟรายเสร็จก่อนนะคะ นี่วันนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะมีทั้งผักมีทั้งอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้จะทำเมนูอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดตัวนี้นะคะเป็นไก่อะไรอะจำไม่ได้
เออเขาเรียกกันนักเก็ต
นักเก็ต
นักเก็ตสติ๊กไก่ผสมข้าวโพดครับ
สเต็ก อะไร <laughs> พูดตามไม่ได้ นี่น้ำมันร้อนรส เศร้าเลย โอ้โหได้เลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกกันนะคะ นี่นะคะหอมหอมจะได้แล้วอีกนิดนึงก็ นี่เราถัดรอเลย <laughs>
ไฟมันแรงไปมั้ง
ไฟมันแรงแรงไปมั่ง
ไม่แรงเดี๋ยวลองทำชุดนี้ดูก่อนไอ้ชุดนี้มันไฟแรงไปก็เดี๋ยวเราก็ลดเอาก็ได้
ค่ะ
ตัวไหนก็ลดลงเลย
ครับ
ลดลงค่อยๆถ้าลดแรงก็จะดับเลยตรงนั้น
เออนั่นแหละ เพราะตัวนี้มันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันสีเหลืองทองไปก่อนเนี่ยไม่ถึงนาที <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวข้างในไม่สุกข้างนอกไหม
<laughs> ใช่ กว่าจะได้กินก็มันก็ดำแล้ว
นี่แม่เราสวยจัง <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้ามันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> สุกแล้วจ้า สีเหลืองสวยเลยนะคะ อันนี้แพ็ค100กว่าเองเนาะ
แพ็คใช่ประมาณ100 200กว่าไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย
200กว่าเหรอ
อืมไม่ใช่ ใช่200กว่าแหละตัวนี้
อืม
แต่ว่าเราซื้อลูกชิ้นจำไม่ได้
นี่นะคะคนขับรถส่งไปแม่โคเมื่อกี้ <laughs> เหนื่อยไหมคะ <laughs>
เดี๋ยวจะทอดมันสลัดอีกรอบนึงค่ะลูก อร่อย
อะไรนะครับ ครับ
รสอะไร
โอ้โห
ตัวนี้ chicken ไก่ข้าวโพดครับ
ชิคเก้นไก่ข้าวโพด
chicken ไก่ทอดข้าวโพดผสมข้าวโพด
ผสมข้าวโพด
ครับผม
ครับผม
อร่อยนะเนี่ย
โอ้ยหอมหอม
หอมน่าทานน่าทานเนาะ
น่ากินน่ากิน
น่าทานมากเลย
ใครจะโชคดีไม่รู้นะ
นี่ นี่วันนี้จะมาแลกของขวัญกันนะคะแพ็คเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะของคนอื่นหนักๆหมดแล้วนะคะของหนูนี่ไม่มี
อันนี้ของพี่เนย
เบามากเลยนะคะใครจะโชคดีไม่รู้อะ
อันนี้ของพี่เนยนะคะอันนี้ของหนู
ใคร จะเป็นผู้โชคดี
<laughs>
เขย่าก็ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะดู
นี่นะคะวันนี้แม่ทำอาหารหน้าตาอร่อยอร่อยไว้ให้ด้วยนะคะ นี่ ห้องครัวนะคะ ที่ร้านลาบเป็ดอุบลนะคะ นี่นะคะจะปิดป้ายติดกับถนนใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไปแล้ว2เมนูนะคะ พ่อครัว <laughs> นี่นะคะคนถือเต้าหู้เดี๋ยวตกแล้วก็คว่ำไม่ได้กินแล้วน่ะ
ถ่ายรูปเลยดิไปถ่ายรูป
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวโชว์ฝีมือกุ๊กหน่อยกุ๊กหน่อย
เนี่ ยกุ๊กแต่ละคน <laughs> เนี่ยแฟนไฟ
วางไว้ เดี๋ยวดูกุ๊ก
นี่ มีปลาย่างด้วย มีเห็ดมีผักอุ้ย มีครบเลยอ่ะ นี่น้ำจิ้ม พี่เนยคะ
กูมันหกตกอ่ะพี่
ไม่หกหรอก
ไม่หกไม่ตกอ่ะ
พี่เนยคะ <laughs> นี่อ้าวน่ากินไหมเนี่ยปลาย่าง โอ้ยอันนี้เห็ดอะไรอะเขาเห็ดอะไรภาษาไทยอะ
ซุ่มมาตรงนี้ ซุ่มมาตรงนี้
เห็นหูหนู
นี่
เห็ดหูหนู
หูหนูหรือหูแมวไม่รู้
หูหมู
นะคะปลาละ
อ๋อมีปลาอีก อืม
เนี่ยปลาจะวางง่ายไหมล่ะ
ปลาวางได้
นี่นะคะคนที่ช่วยกัน
ไปอยู่ตรงนู้นดิไปอยู่หัวโต๊ะนู่นแล้วถ่ายเข้ามา
โอเคโอเค นี่นะคะของขวัญที่จะมาแลกกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวใครจะได้อะไรก็รอชมกันเลยนะคะนี่รอจกสดาดนะคะนี่คนที่มา
แม่ใส่น้ำปรุงวะครู
งานนะคะ นี่สาวสวยๆ
สวยที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนนั่น เฮ้ย จะชนฉัน รถอะไรไม่รู้ ทันสมัยจัง
เนี่ยมานั่งเปลี่ยนกันนั่งมา
มานั่งเป็นคนมาแล้วเนี่ยคนสวย
ทุกคนขับเลยไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะ1 2 3ไปนู่นละ น่ารักมากเลยนะคะนี่แหละรถคันนี้แหละนะคะที่ไปแม่โคเมื่อกี้ ไอ้จิ๋ว ตัวเล็กๆก็เมื่อกี้นั่งอย่างนี้ไปเลยนะคะ <laughs> ซื้อของด้วย แน่ อะไร อะไรเนี่ย
ไปทุกคนไปที่โต๊ะอาหารก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่โต๊ะอาหาร
นี่นะคะ
ไอ้ผู้หญิงแล้วก็
ฝนตกเลยนะคะเมื่อกี้จัดโต๊ะอยู่ตรงนั้นฝนตกไปย้ายหมดเลย
รัดสายนี้รัดสายโวยวายเลย
รีบมากตอนนี้ต้องเต็มไฟแล้วนะคะที่จริงคืออยากจะนั่งข้างนอกนะคะฝนตก
สายเกี่ยวจับ ไม่สายคือเกี่ยวจับ
นี่เตา3เตา4เตา เก็บโต๊ะ
ตรงนี้ใช่ไหมวะ
เหนื่อยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปนี่
รีบ นี่จัดของขวัญที่ใหม่ <coughs> พี่เนยคะ <laughs> นี่
ว่า
ย้ายเข้ามาในนี้หมดแล้วนะคะ แม่คะ ถ่ายวิดีโอค่ะ
ค่ะเด้อวันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะถ่ายกับลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวชื่อน้องเนยกับน้อง
ทับทีมน้องเหมยก็ได้ค่ะ
น้องเหมยน้องพิม
<laughs>
น้องเนยกับน้องเหมย
นี่ของกินน่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว ดูตรงนี้
นี่นะคะทุกคนช่วยกันย้ายตู้เย็น <laughs> ย้ายเสร็จแล้วย้ายจากโน่นมานี่นะคะ โอ้โห ฝนก็ตกๆหยุดๆนะคะ มืดแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะอยู่ที่โบสถ์ตรงนี้นะคะก็ข้างนอกก็จะเป็น ตรงข้ามกับร้านเหล้านะคะเป็นร้านซิกนี่นะคะก็อยู่แม่สายนะคะ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะตรงนู้นจะเป็นสี่แยกไฟแรงขนส่งแม่สายนะคะตรงนู้นจะเป็นโลตัสนะคะก็เลยมานิดนึงนะคะตรงนี้ก็จะมีร้านเหล้านะคะ เสียงมอไซค์ดังมากเลยค่ะร้านเหล้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะก็เปิดจันทร์ถึงศุกร์เองนะคะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ 12 นาฬิกาถึง 6 โมงเย็นนะคะลาบเป็ด อุบลนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะพ่อนุ่นแม่
กำลังวุ่นวายกันไม่ได้นะ
<laughs> วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องย้ายตู้
ไม้อยู่ข้างเดียวเหรอ
นี่นะคะใส่ถ่านในไฟ สี่กองนะคะ ยุ่ง อยู่ตอนนี้ ตรงนู้นก็ยังทำการย้ายตู้เย็นยังไม่เสร็จนะคะก็ตู้เย็นมี2ตู้นะคะ นู่น เอาละ <laughs> เราก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรแม่จะตีกลองเอาไปค่ะไม่เป็นไร
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาระวังมันโดนนะ มันจะแตกโดนหน้านะ
ครบแล้ว
เอาเปล่าลูก
เอา
ตรงนี้แหละลูก
นี่นะคะ ก็ต่างคนต่างกินไปทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูกระทะนะคะ หนึ่งเตาสองเตาสามเตานะคะ จริงๆมีสี่เตาอีกเตาหนึ่งไปไหนโน่นพี่เนยนะคะ นั่งกินอยู่ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ คืนนี้ก็กินฉลองกันนะคะของขวัญยังไม่ได้แลกเลยนะคะ ก็ต้องรอสักครู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังกลับแล้วนะคะ พี่เนยเป็นคนขับรถนะคะ โอ้โห เย็นหนาว ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนจับสลากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะนี่คือของขวัญที่หนูจับสลากได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูด้วยนะคะ